สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับตา Anutta Story อีกแล้วนะคะ ก่อนที่ตาจะอ่านนิยายเรื่องเจ้าพ่อจอมบงการตอนที่7นะคะ ตาขอแจ้งบอกเพื่อนๆนะคะ ถึงเรื่องที่ถามเข้ามาบ่อยๆนะว่าเรื่องนี้มีกี่ตอนนะคะ ตาจะตอบเหมือนเดิมเนาะ ว่าตายังไม่ทราบนะคะ ว่ามีกี่ตอนเพราะว่าตาเขียนวันต่อวันเนาะ ได้แค่พล็อตเรื่องเอาไว้นะคะ แล้วก็เขียนตามแต่ที่จะ เขียนตามพล็อตเรื่องเนาะ โอเคค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่เพื่อนๆมันจะถามเข้ามาก็คือทำไมเสียงเบานะคะ ก็แอปที่ตาใช้อยู่นะคะ เหมาะกับการใช้หูฟังกับลำโพงเสริมเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้อรรถรสในการฟังก็รบกวนช่วยใส่ small talk เนาะ หรือไม่ก็ ใช้หูฟัง เนาะ แล้วแต่ตามจะเรียกนะคะ หรือไม่ก็ลำโพงเนาะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เอาละค่ะ ตาจะอ่านเรื่องเจ้าพ่อจอมบงการ ตอนที่7 ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ในอ้อมกอดของกันและกัน ในห้องทำงานของอัศวิน เขาสูดแก้มนวล หอมดังฟอด แม้สาวสวยจะหันหน้าหนี เขาหรือสู้อุตส่าห์ดีใจที่จู่ๆเธอก็มาหาเขาถึงที่ทำงาน แต่เธอก็ยังจะหาทางปฏิเสธเขาจนได้ เขาค่อยๆขยับตัวลุกขึ้น ก่อนจะดึงฟ้าลดาให้ลุกตามแรงดึงของเขา ก่อนที่เขาจะสวมแหวนเพชรให้เธอเป็นครั้งที่สอง ขณะประสานสายตาคมจับจ้องที่ดวงตางดงามของเธอ ให้แหวนวงนี้เป็นตัวแทนของผม อย่าคืนให้ผมอีกเลยนะที่รัก เขายิ้มกริ่มทันที ทำให้สาวน้อยตามอารมณ์ไม่ทัน หญิงสาวได้แต่จ้องมองใบหน้าหล่อเหลา แฝงความเจ้าเล่ห์อย่างอดทนอดกลั้น ความตึงเครียดจากภายในที่จวนเจียนจะระเบิดออกมาอย่างสุดกำลัง เธอพยายามห้ามไม่ให้ตัวเองพรั่งพรูคำพูดใดๆออกมาอีก ซึ่งมันไม่เป็นผลดี มันไม่เป็นผลดีกับเธอเลย หากคิดจะต่อต้านเขาอย่างที่เคยทำ ใช่ว่าเธอจะใจอ่อนเพราะคำพูดจาหวานหูของเขา แต่หญิงสาวรู้สึกเข็ดขยาดกับความรักเหลือเกิน และเธอก็หวาดกลัว มนุษย์เพศผู้ที่ขาดความซื่อสัตย์ต่อกันอย่างที่เธอเคยพบเจอ พูดเรื่องของคุณมาเถอะค่ะ หญิงสาวเอ่ยบอก พร้อมกับดึงมือออกจากการเกาะกุมอย่างนิ่มนวล ในขณะที่เขายอมปล่อยแต่โดยดี ได้ งั้นผมขอเริ่มจากผลประโยชน์ของคุณก่อนกันแล้วกัน ผมจะยกร้านดอกไม้ที่ซื้อมาในราคาสูงให้คุณเป็นเจ้าของ โดยไม่คิดจะทวงคืนในภายหลัง พร้อมกับเงินลงทุนและอื่นๆ ที่เป็นความสะดวกสบายในชีวิตของคุณ ทั้งตอนนี้และในอนาคต เพียงแค่ต้องการให้คุณแม่ของคุณเข้าใจว่าเราคบหาดูใจกัน แล้วเลิกล้มความคิดที่จะจับคู่ให้แต่งงานกับผู้หญิงที่ท่านเลือกให้แค่นั้นเหรอคะ เธอถามด้วยความไม่แน่ใจ มันก็ใช่ แต่ก็ไม่ทั้งหมด คุณแม่คัดค้านที่ผมบอกว่ากำลังคบหาดูใจกับคุณ เพราะท่านคาดหวัง อยากให้ลูกสาวของเพื่อนมาเป็นลูกสะใภ้ในขณะที่ผมไม่เคยมีใจให้เธอเลย หวังว่าสักวันท่านจะเลิกล้มความคิดความตั้งใจนั้น เพราะผมมีคุณ เขาอธิบายต่อเพื่อให้หญิงสาวได้รับรู้ว่าหากต้องเป็นคนรักของเขา เธอต้องอดทนต่อความดื้อดึงของมารดา และต้องทำให้ท่านยอมรับในตัวเธอให้ได้ นานแค่ไหนคะ หญิงสาวเอ่ยถามอีกครั้ง เมื่อยังไม่เห็นขอบเขตเวลาที่ควรสิ้นสุดลง จนกว่าท่านจะยอมรับในตัวคุณ และเลิกล้มความตั้งใจเดิม ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามันนานแค่ไหน ชายหนุ่มใช้น้ำเสียงนุ่มลงกว่าเดิม พร้อมกับสายตาที่อ่อนโยนลงด้วยเช่นกัน เขายื่นซองเอกสารสีน้ำตาลให้หญิงสาว เธอรับมันมาด้วยความลังเล หากแต่คำพูดต่อมาของเขา มันทำให้มือเรียวเล็กรีบลนลานเปิดมันออกดู ผมอยากรื้อฟื้นคดีการตายของคุณพ่อคุณแม่ของคุณขึ้นมาใหม่ เพราะผมพบเงื่อนงำหลายอย่าง มีข้อสงสัยว่าคนร้ายที่ยังอาจไม่ใช่คนเดียวกันกับแพะที่ทางการจับมา ให้รับสารภาพ เพื่อให้คดีปิดได้อย่างรวดเร็ว ฟ้าลดารับมาอ่านรายละเอียดบนกระดาษที่เขาเปรียบเทียบและแบ่งแยกประเด็นออกมาเป็นข้อๆ อย่างชัดเจน ในตากลมโตสวยพร่างพราย เต็มรื้นไปด้วยหยดน้ำตาแห่งความเศร้าสลดหดหู่ ความจริงอันน่ากลัวทำให้เธอรู้สึกหวาดหวั่น หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าปอดลึก พยายามข่มความรู้สึกนั้นพร้อมกับกัดฟัน เธอกลืนความจริงอันแสนเจ็บปวดจนลึกสุดใจ เธอค่อยๆสบตาเขาแม้จะรู้สึกตื้นตันใจเหลือจะกล่าวที่มีคนเอื้ออาทรต่อเธอ เพราะหวังผลประโยชน์ที่มากกว่าการเปลืองเนื้อเปลืองตัวให้เขาได้เชยชมเป็นของแถม แม้เหตุผลของเขาช่างดูเป็นพ่อเทพบุตรที่สาวๆต่างหลงไหล ผมไม่อยากปล่อยให้คนชั่วลอยนวลเป็นขยะของสังคม ขอบคุณสำหรับความหวังดีของคุณค่ะ แม้ฉันอยากจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เธอกลั้นก้อนสะอื้นที่อยู่ในอก เพราะดูดีว่ามันจนปัญญา ไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยคิดลงมือจะทำ เขาแตะแก้มนวลของเธออย่างแผ่วเบา พอรู้ว่าเธอมีอารมณ์อันอ่อนไหว ดวงตาคู่งามจึงเผลออ่อนไหวไปตามอารมณ์ที่เขากระตุ้นเธอ คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ผมเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัย เขาเอ่ยอย่างห่วงใย แต่ทำไมมันถึงพูดยากนัก เพียงแค่จะบอกเขาว่าเธอห่วงเธอจริงๆ แต่คุณเป็นคนนอก แต่ผมกลับมองว่าตัวเองไม่ใช่คนนอกสำหรับคุณ คุณน่าจะคิดตามในสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ให้ดี ประเด็นที่น่าสงสัยเลยก็คือ ต้องมีผู้มีอิทธิพลหรือมีอำนาจในขั้นสั่งการอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร คุณสงสัยใครคะ ฟาลดาเอ่ยถาม คนของผมยังเร่งสืบอยู่ เพราะหากเป็นประเด็น ต้องการฆ่าพ่อของคุณเพื่อผลประโยชน์แล้วก็ หรือประเด็นที่มีความขัดแย้งในเชิงธุรกิจจนต้องลงมือสังหาร รวมทั้งประเด็นการฆ่าเพื่อปิดบังอำพรางในข้อมูลที่พ่อของคุณรู้ ซึ่งผมไม่อยากจะคาดเดาแต่เราจะไม่ตัดประเด็นไหนออกไป ทั้งนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะบอกให้คุณรู้ในทันที ฉันคงคัดค้านคุณไม่ได้อีกตามเคย ถ้าคุณจะมองว่ามันเป็นผลดีกับตัวคุณเอง แล้วก็เลิกตั้งแง่ แปลเจตนาอันดีของผมเป็นอย่างอื่น เพราะนั่นหมายถึงคุณเริ่มมองผมด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้น เรามีเรื่องต้องคุยกันแค่นี้ใช่ไหมคะ ฉันจะได้กลับสักที อุ๊ย เธอตกใจที่จู่ๆเขาก็ดึงเธอลุกขึ้น แทนการที่เธอจะผละหนีจากเขา เมื่อร่างบางปะทะอกแกร่งและเขาใช้ความสูงใหญ่รวบกอดสาวร่างเล็กไว้ในอ้อมกอดของเขาเสียแทน เพราะเขายังไม่อนุญาตให้เธอไปไหน เมื่อเขาก้มลงประชิดปากอิ่มที่พยายามจะหันหน้าหนีเขาอย่างรู้ทัน จะรีบไปไหนล่ะครับ เย็นนี้ผมจะพาคุณไปทานข้าวที่บ้านด้วยกัน เขาหอมแก้มนวลดังฟอด ก่อนจะกระเซ้าด้วยริมฝีปากชิดริมใบหู จนฟ้าลดาขนลุก เขายอมรับว่า เขาร้างราจากเรื่องอย่างว่ามานานตั้งแต่ที่ได้พบกับเธอ และเรือนร่างนุ่มนิ่มที่ดิ้นอยู่ในอ้อมกอดของเขายิ่งกระตุ้นให้ความเป็นชายของเขาตื่นตัวได้อย่างคนที่สูญเสียความควบคุม นี่คุณแอสวิน ปล่อยฉันนะ ใบหน้างดงามตื่นตระหนกที่สัมผัสได้ถึงความต้องการของเขา หญิงสาวไม่กลัวที่เขาจะขืนใจหรือรังแกเธอ หากแต่การใกล้ชิดและแรงดึงดูดจากเสน่ห์เดินกายของเขาต่างหากล่ะ ที่เธอจะเป็นฝ่ายสมยอมพร้อมใจยังไม่คิดขัดขืนซะมากกว่า อยู่นิ่งๆเถอะคนดี อย่ากระตุ้นจนทำให้ผมหยุดตัวเองไม่ได้ เสียงอันแหบพร่าของเขาแทบจะไม่ได้ยินในช่วงประโยคท้ายๆ ใบหน้าแดงก่ำของชายหนุ่ม บัดนี้ดูหิวกระหาย เพราะอยากประสานเรือนกายให้เป็นหนึ่งเดียวกับหญิงสาวจนแทบทนไม่ไหวอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเขาจะพยายามหักห้ามใจ ข้อตกลงระหว่างเรา คุณเรียกผมว่าพี่แอสวิน เขาบอกด้วยน้ำเสียงอันหวานหยด จนฟ้าลดาได้แต่นิ่งเงียบไม่ไหวติง กระทั่งเห็นรอยยิ้มใส่ดวงตางาม แก้มนวลจึงมีสีระเรื่อ ปล่อยฉันเถอะค่ะเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า ไม่มีใครกล้าโผล่เข้ามาถ้าผมไม่สั่ง เขาบอกยิ้มยิ้ม จุมพิตใบหูนุ่ม มือหนาละเลื่อยไปตามแผ่นหลังบอบบาง คุณกำลังล่วงเกินฉันอยู่ หญิงสาวพยายามผลักอกแกร่ง แต่เขาเลิกคิ้วยิ้มมุมปากอย่างถือดี เรียกพี่แอสวินสิครับ อัศวินยังคงเรียกร้องไม่หยุดหย่อนที่จะพูดคุยในข้อตกลงที่ควรเห็นพ้องต้องกันแม้ว่าเขาจะบังคับข่มขู่หญิงสาวอย่างเช่นตอนนี้ ค่ะ พี่แอสวิน เธอบอกแล้วทำปากยื่นนิดๆ พอใจหรือยังคะ เขาตอบรับเสียงเครือ พออกพอใจก่อนจะก้มลงฉวยโอกาสประกบจุมพิตปากนุ่มหวานที่จะเพเยอจะถามอะไรสักอย่าง แต่เขากลับใช้โอกาสนั้นลุกไล่หาความหวานในโพรงปากนุ่มละมุน แม้ว่าฟ้าลดาจะดิ้นรนขัดขืนในทีแรก หากแต่ความชำนาญของผู้เล้าโลมมีมากกว่า จนในที่สุดเธอจึงเผลอไผลปล่อยใจไปกับความรันจวนที่เขาปรนเปรอ กว่าที่เขาจะถอนจุมพิตอันหอมหวานอย่างแสนเสียดาย ซึ่งกินเวลายาวนาน ร่างเล็กก็แทบจะสำลักลมหายใจเพราะไม่รู้ว่าตนเองลืมหายใจไปตั้งแต่ตอนไหน เขากดใบหน้าของเธอกับอกเขา พยายามโอบกอดเธอเอาไว้เนิ่นนาน เพื่อลดความทรมานในร่างกายให้เป็นปกติ แม้ว่ามันช่างจะแสน แสนจะยากเย็นกับความค้างคาที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยมาช้านาน เวลาต่อมา คนสนิทเดินนำทนายความส่วนตัวของเจ้านายหนุ่มเข้ามาภายในห้องทำงาน หลังจากได้รับคำสั่งให้เข้ามาพบได้เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว ชายสูงวัยนำเอกสารออกมาให้หญิงสาวได้อ่านเนื้อหาที่แสนยืดยาว หากคนที่กำลังอายเพราะการกระทำของเขาได้แต่ก้มหน้างุดอย่างสุดแสนจะอาย เธอแทบอยากจะกลับร้านดอกไม้เลยเสียเดี๋ยวนี้ เพราะถึงยังไงต่อให้เธอปฏิเสธที่จะรับ คงไม่พ้นที่เขาจะยัดเยียดให้กับเธออีกอย่างที่เขาเคยทำเช่นทุกครั้ง ฉันจะรับไว้ด้วยข้อแม้เพียงข้อเดียวก็คือ ฉันจะคืนทุกอย่างเมื่อคุณแม่ของคุณแอสวินเลิกล้มความตั้งใจที่จะจับคู่ ฟ้าลดาเอ่ยขณะรอคำตอบอย่างตั้งใจ ครับ ถ้าเป็นความตั้งใจของคุณ รบกวนเซ็นเอกสารตามตำแหน่งที่ผมทำเครื่องหมายเอาไว้ ชุดสำเนาผมจะส่งให้คุณฟ้าลดาหลังจากนี้นะครับ คนทำหน้าที่กล่าวชี้แจง หญิงสาวเซ็นชื่อบนเอกสารสำคัญหลายฉบับ อย่างไม่คิดที่จะเปิดอ่านเนื้อหา ในใจเชื่อเหลือเกินว่าชายหนุ่มคงไม่ใจร้ายยกหนี้สินให้ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่มีสมบัติติดตัวมารับผิดชอบ ครั้น ค่อยกลับไปนั่งดูรายละเอียดตอนที่ได้รับสำเนาก็คงเป็นการง่ายสำหรับเธอ ฟ้าลดากลับสู่โลกความเป็นจริงสำหรับเธอ แต่อะไรๆกลับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจนตั้งรับไม่ทัน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเธอกลับมาถึงร้านดอกไม้ของเธอ เริ่มตั้งแต่ลานจอดรถที่ถูกปรับตกแต่งภูมิทัศน์ใหม่เป็นสไตล์โมเดิร์นจนแทบไม่เหลือการตกแต่งแนวคลาสสิกแบบเดิมให้เห็น ทางเดินที่ทอดยาวไปจนถึงประตูทางเข้าร้าน มีซุ้มดอกไม้เลื้อยคละสี และเก้าอี้ตัวยาวสีขาวให้นั่งชมแมกไม้นานาพันธุ์ สวนหย่อมจัดอยู่ตรงกลาง พร้อมกับน้ำพุให้ความรู้สึกเย็นสบาย และผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่างรอการจัดช่อดอกไม้ของทางร้าน ผ้าม่านบริเวณกรอบหน้าต่างสี่เหลี่ยม รวมไปถึงสีจากภายนอกและภายใน สถานที่ซึ่งถูกปรับแต่งเปลี่ยนให้ดูโรแมนติกแสนหวาน ขณะที่บนผนังภาพวาดของฝีมือจิตรกรชื่อดังแขวนอยู่หลายจุด โคมไฟระย้าสวยงามบนเพดานช่างดูวิจิตรตระการตา เสริมให้แสงและเงาภายในอาคารสถานที่ช่างมีความลงตัวที่งดงามอย่างมีมิติ อ้าว ฟ้า กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ละจ๊ะ พอดีมัวแต่เพลินมองดูเขาตกแต่งร้านน่ะ พีรยา เอ่ยทักหลังจากละสายตาจากคนงานมามองใบหน้าหวานของเพื่อนรัก ที่บัดนี้ดูอิ่มเอิบเพราะแก้มใสที่มีสีระเรื่อเหมือนเชอรี่สุก ดังกับจะประกาศว่าเจ้าตัวยอมรับว่าแอสวิน อัศวินไพรซ์ช่างมีบทบาทกับชีวิตของเธอเหลือเกิน แม้แต่ร้านดอกไม้ของเธอก็ไม่ต่างจากสติของเธอที่เหมือนจะหลุดเข้าไปอยู่ในความฝัน ฟ้าลดาก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเธอเดินขึ้นไปยังที่ชั้นสอง โลกในความเป็นส่วนตัวของเธอ แม้แต่ห้องพักชั้นบนสุดก็ยังถูกดัดแปลงตกแต่งคล้ายกับโรงแรมสุดหรูระดับ5ดาวที่มีความสะดวกสบายครบครัน นอกจากข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวอันเดิมที่ถูกทดแทนด้วยของใหม่ อีกทั้งยังเสื้อผ้าแฟชั่นตามเทรนด์ฮิต เครื่องประดับกระเป๋ารองเท้าและอื่นๆอีกมากมาย เหมือนทุกอย่างถูกเนรมิตขึ้นมาโดยเทวดากับคาถาวิเศษ กรอบรูปขนาดเล็กใหญ่ของคู่รักหวานวางอยู่ตามจุดต่างๆของห้อง ทำให้หญิงสาวเดินเข้าไปใกล้และหยิบมันขึ้นมาดูอย่างพิจารณา รูปภาพในวันบรรดา สื่อมวลชนบุกมาทำข่าวถึงที่ร้าน อัศวินยิ้มอย่างแช่มชื่นสดใสขณะกุมมือเธอที่มีรอยยิ้มเช่นกัน แต่มันเหมือนเป็นการสร้างภาพของเธอซะมากกว่าที่จะเต็มใจยอมรับว่าเธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับเขา จบแล้วนะคะ เจ้าพ่อจอมบงการเนาะตอนที่7ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ขออภัยที่ยังมีการอ่านผิดอ่านถูกนะคะ ก็ถ้าไม่เงอะงะเลยก็ไม่ใช่ตาใช่ไหมล่ะ <laughs> เพื่อนเก่าๆก็คงจะรู้ดีนะคะ เอาเป็นว่าตาขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปของตาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็ เพื่อนๆที่ถาม ว่าหาตอนนั้นตอนนี้ไม่เจอนะคะ ก็เข้าไปดูได้ใน playlist ในช่องของตาเนาะ playlist ของตาอยู่ที่ไหน ช่องของตาอยู่ที่ไหน อยู่ใต้สัญลักษณ์ไลค์นะคะ กดเข้าไปในนั้นได้เลยเนาะ มันจะมีคำว่า playlist ค่ะ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ ไม่ต้องค้นหานะคะ อย่างเรื่องนี้ชื่อเจ้าพ่อจอมบงการ กูก็เข้าไปในเจ้าพ่อจอมบงการเนาะ แล้วก็ กดดันไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะ มีให้คุณ กดตอนที่1นะคะ อันนี้มันเป็นบทนำนะ คุณก็กดบทนำเนาะ แล้วก็ หรือไม่ก็ ในวงกลมอะค่ะ ที่มันมีลูกศรนะเนาะ มันก็จะรันให้คุณตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดเลยเนาะ ไม่ต้องไปเสียเวลาหานะคะ เหมือนกันทุกเรื่องใน playlist ค่ะ คุณฟังฟรีๆได้เลยเนาะ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องไม่ต้องลืม ต้องไม่ลืมจ่าย เงินเดือนให้ตาด้วยนะ เงินเดือนของตามาจากไหน เงินเดือนของตามาจาก YouTube นะคะ แล้ว YouTube จะเอาเงินเดือนมาจากไหนล่ะ ก็เอามาจากการที่คุณเข้ามาดูคลิปของตาไงคะ ดูคลิปของตา ดูโฆษณาของตานะคะ ที่ตาปล่อยออกไปนั่นแหละเนาะ ไม่ว่าจะโฆษณาอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะ 15 นาที 20 30 หรือ ตาเคยเจอเป็นชั่วโมงก็มีนะ ก็แล้วแต่คุณจะกรุณาตานะคะ เพราะว่าตาก็มีหนี้มีสินเนาะ นั่นแหละ การที่คุณดูโฆษณาให้ YouTube นะคะ YouTube ก็จะมาแบ่งให้ตาค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นตาก็เหมือนเป็นลูกจ้างของคุณนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ตามนั้นเนาะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้ากันแล้วกันนะคะ สาธุ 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 แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป คุณอยากพูดอะไรอยากคุยอะไรกับตาก็เขียนเข้ามาได้ในความคิดเห็นนะคะ ใต้ช่องของตานั่นแหละ เขียนเข้ามาได้เลยเนาะ ถ้าตาตอบได้ตาก็จะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตาตอบไม่ได้ตาก็จะกดหัวใจให้ก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะ เป็นตามนี้แหละ เพราะว่าตาก็ไม่ได้มีเวลามากนะคะ อย่างที่บอกนะ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะ เขียนจริงๆนะ เขียนด้วยปากกากับกระดาษ แล้วก็มีเสียงพากย์โทรศัพท์1เครื่อง แค่นี้ละค่ะ ตามีเวลาแค่ไหนตาก็เขียนแค่นั้นนะคะ ตาเอาเวลามาเขียนนิยาย หลังจากที่ทำงานประจำแล้วเนาะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ ที่ตาอ่านผิดๆถูกๆนะไม่มีอะไรหรอก ตาอ่านลายมือตัวเองไม่เจอ พอเวลารีบเขียนแล้วตาก็ ลืมไงคะว่าตาจะเขียนอะไร แล้วก็ไม่ทันได้กลับไปแก้ไข เพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วนะ ตาก็ต้องกราบขออภัยเรื่องนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติด